แดกมันเที่ยวไล่งับ
ครับพี่น้องครับ
นะ ชาวบ้านอยู่
นี่เป็นการถ่ายทอดสดนะครับมหาวิทยาลัยประชาชนเครือข่ายเปลี่ยนระบอบมดแดงล้มช้างนะครับ
มันไล่งับไอ้หมาน้อยอยู่วันนี้ ทีนี้ระหว่างไอ้หมาน้อยกับไอ้หมาประสาทแดกเนี่ยนะเป็นหมาเจ้าเนี่ย
ก็หลวงตา สดนะครับ ตามหัวข้อนะครับหมาเจ้ารุมฟัดหมาน้อยนะครับ
นะ วันนี้เราก็ต้องมาพูดถึงกัน วันนี้ก็เป็นรายการยกให้รายการหมากันเลยวันนี้เป็นรายการหมาหมากันแล้วกัน มันมีหมาอยู่สองตัวเนี่ยอีกตัวเนี่ยนะเป็นหมาเจ้าโอ้โหไอ้หมานี่ใส่ชฎาหมาเจ้า อีกตัวมันเป็นหมาชาวบ้านนะชื่อว่าไอ้หมาน้อย นะ หมาเจ้ากับหมาน้อยวันนี้ ไอ้หมาเจ้าเนี่ยนะมันไม่ได้มีตัวเดียวนะ ไอ้หมาเจ้าเนี่ยมันมีหลายตัววันนี้ แล้วก็มันได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี อุดมสมบูรณ์ นะ แข็งแรงมากนะหมาน้อย ไอ้หมาน้อยเนี่ยมันก็นะ เจ้าหากินไปตามเรื่องก็ไม่ใหญ่ แต่ว่าใจก็ ใจเด็ด มันก็ไม่ยอมตายกับหมาเจ้าอยู่ตอนเนี้ย นะ นี่ครับ วันนี้ ระหว่างหมาชาวบ้านเนี่ยนะกับหมาเจ้าเนี่ยก็สู้กันเนี่ยมันก็มีเรื่องมีราวที่ผมจะต้องมาพูดมาคุยกับพี่น้อง อาจารย์หวาน ทางป้าหนิง ทางไหนต่อไหนไม่รู้ล่ะ ว่าโกติเนี่ย เรื่องนี้ ได้มองเห็นอะไรหลายๆอย่าง นะ ทันทีนะครับ ที่ข่าวนี้มันจะออกมาติดๆกันอยู่นะ เกี่ยวกับหมาน้อยเนี่ยหรือว่าโกตินะที่ใครๆรู้จักกันโกติเนี่ยนะ หรือว่าสหายหมาน้อยเนี่ยนะครับ ตอนแรกก็โดนดักอุ้มนะในประเทศหนึ่งนี้ก็โดนดักอุ้ม นะก็โดนล็อกตัวดักอุ้ม และบังเอิญว่านะครับ พรรคพวก นะเขาก็ขับตามมา ก็ขับรถตามมาเจอเข้ากำลังนะ กำลังชุลมุนชุลเกกันอยู่นะ กลางถนนเนี่ยกำลังเข้าไปล็อกตัวไอ้คนล็อกตัวก็4 คนเนี่ยนะฮะ ก็ เลยเข้าไปช่วยกันทันช่วยกันได้ คือนี่นะครับ ไอ้หมาน้อยเนี่ยนะมันไม่มีชฎาคุ้มหัวมัน ไอ้หมาน้อยเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังมีบุญนะยังมีบุญอยู่นะ ถ้าวันนั้นเนี่ยนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยนะก่อนหน้าที่จะมาเจอคลังอาวุธนั่นแหละนะประมาณวันสองวันมั้งนะ ก็มีการไปล็อกตัวกัน4 คนนะ4 คนร่างกายกำยำล่ำสันทีเดียว นะครับ ในหมาน้อยเนี่ยนะจึง ว่า พอสมควรเหมือนกัน ผู้ใจขาดมันไม่ยอมไม่ใส่กุญแจมือมันไม่ยอมไม่จับ ก็ไอหมานะ มือนะ จัดการเนี่ยนะครับ ก็โกรธมากโกรธมากวันนั้นนะ ได้ค่ะคุณธนิดาเขาว่ากันคุณสิทธิ์นะฮะ พอใจมาก นะ ไม่พอใจมากก็ตวาดไอ้พวกแก๊งหมาเจ้าทั้งหลายเนี่ยบอกมึงทำงานนะ ไม่มีประสิทธิภาพมันงั้นอย่างนี้ด่า เผลอแค่ข้ามคืนเท่านั้นแหละนะ คลังแสงก็ถูกลำเลียงไปไว้ที่บ้านร้างของโกตีนั่นแหละที่แม่งค้นแล้วค้นอีกแม้กระทั่งน้ำปลาขวดก็ไม่เหลือนั่นแหละ มันก็ลำเลียงคลังแสงไปไว้ที่นั่นแล้วก็จัดฉากกันอย่างดีเลย เพื่อจะเอาใจลูกพี่หมาเจ้า เพื่อจะเอาใจหัวหน้าหมาเจ้า แล้วก็ทำให้ข่าวใหญ่โตเลยนะเอาทีนิวมาทำข่าวเผยแพร่อะไรต่ออะไรไปอู้ย นะ นี่นะนี่ผมเล่าให้ท่านฟังเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ว่าหมาเจ้ามันเตรียมนะไปไล่ฟัดไอ้หมาน้อยมัน นะ ไล่ฟัดมันไม่อยู่เอามันไม่ได้ ก็เลยต้องมาจัดฉากเอาคลังอาวุธไปใส่บ้านร้างมันไว้ นะ ทีนี้เนี่ยท่านผู้ฟังครับพอเรื่องราวมันเกิดขึ้นเนี่ยนะเรื่องราวที่เขาไปล็อกตัวเนี่ยคนก็ไม่เคยรู้กันเท่าไหร่หรอกครับนะวันนี้เนี่ยนะ ถ้าวันนั้นถ้าบุญยังไม่คุ้มอยู่เนี่ยวัน ฝีมือของ หรือกองร้อยลาดตระเวนไกลที่ส่ง การเขาเนี่ยก่อนที่จะส่งออกไปจากหน่วยกอง ไกลเนี่ยนะเขาจะแจ้งจำหน่ายชื่อเลยนะฮะไม่ได้เป็นทหารอีกต่อไป นะเขาไม่ให้มีชื่อเปื้อนที่เขาส่งเข้าไปนะที่เรียกว่าสายลับ ประสานกับนะในพื้นที่เป็นผู้ที่รับงานรับจ้างอะไรต่างๆเขาประสานกันหมด ไอ้ฝ่ายเราเนี่ยนะมันไม่มีอะไรจะประสานอะไรก็ได้เลยนะนอกจากแค่ติดต่อกับทางไลน์บ้างอะไรบ้างแล้วก็นะไอ้พวกเขาเนี่ยนะไอ้พวกหมา มันมีงบประมาณค่าใช้จ่ายมันได้เบี้ยเลี้ยงได้เงินพิเศษ เครื่องไม้เครื่องไม่มีอะไรที่จะคุ้มครองได้เลยนะ ก็นอกจากว่าบุญกรรมเท่านั้นแหละมีคนขับรถตามนะขับรถออกมาแล้วไปเจอเข้าแล้วบังเอิญไอ้คนที่ย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ ที่จะคิดว่าประเทศเราเนี่ยมันควรจะมีกษัตริย์หรือไม่
ครับพี่น้องที่ฟังอยู่นะครับผมกำลังปรับสัญญาณทางนี้นะครับ
และไม่ใช่คิดได้อย่างเดียวควรที่จะแบบนะเปิดเผยได้นะ
ขาดหาย
ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการมีระบอบกษัตริย์ และคุณเอาเขาไปเข้าคุกเนี่ย กฎหมาย มาเอาคนที่แสดงความคิดเห็นอันสมบูรณ์ที่จะทำได้ นี่พูดโดยหลักการมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ แต่วันนี้สิ่งที่มันผิดนั้นเนี่ยมันมาจากไหนครับ มันมาจากที่ว่านะยอมให้เรียกร้องดำเนินการทั้งหมดนะครับ นะระบอบราชาธิปไตยอย่างดีเจเบียเป็นต้นโดนไปแล้วนะครับแล้วก็ยังตามรังควานแม้กระทั่งผมเอง ผมไม่เคยพูดหรอกครับนะผมไม่เคยพูดไม่เคยมาโอดโอยผมโดนมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับ5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมอยู่ในสภาวะที่ต้องนะหลบเลี่ยงต่อนะ ดีแต่ว่าการลี้ภัยก้าวเข้าไปอยู่มาเล่นงานใครขอให้พวกเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ระวังตัวไว้มาเล่นงานใครก็ได้ครับ ทีนี้เนี่ยนะที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องหลักการให้ท่านได้คิดนะครับ ว่าจริงๆแล้วความผิดความถูกต้องมันอยู่ที่ไหน ทีนี้เนี่ยพอเกิดเรื่องหมาน้อยขึ้นมาโดยเฉพาะไปจับคลังแสงขึ้นมานะ มีคนก็ นะ โอ้โหวันนั้นน่ะสายแทบไหม้เลยครับเดี๋ยวก็โทรเดี๋ยวก็โทรเดี๋ยวก็โทรมา โทรมายังไงครับโทรมาในลักษณะที่ว่า อาจารย์ว่างั้นหลวงตานะ ช่วยหมาน้อยมันได้ยังไง เนี่ยนะเอาว่าเนี่ยนะทำไมถึงเป็นอย่าง แล้วก็รู้สึกวิตกกังวลกันบ้างนะครับ เย็นนะใจเย็นๆไม่เป็นไรหรอกนะเขาบอกใจเย็นยังไงล่ะเนี่ยมันเล่นงานพวกเราอย่างเงี้ยนะ แล้วเดี๋ยวนอกจากจับหมาน้อยแล้วไปจับไอ้พวกเราอีกนะ7 8 9 คนแล้ววันนี้ยัด ยาบ้าให้ด้วยอะไรให้ด้วย นะ หาว่ามียาบ้าด้วยไม่รู้มีจริงหรือมีเท็จว่างั้นนะครับ ก็นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ก่อนที่ผมจะนะ ได้ตอบอะไรไปเนี่ยผมก็บอกแล้วว่า เราถ้าจะไปฟังแค่ข่าวแล้วเราไปตื่นเต้นวันนี้เนี่ยนะครับ เราไม่ได้ประโยชน์อะไรจากมันเรามีแต่กลุ้มใจ วันนี้ต้องนิ่งเข้าไว้ครับนิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าอยู่นิ่งๆนะหมายความว่าสติอ่ะต้องใช้ว่ามีสติ เขาเรียกว่าตื่นตัวแต่ไม่ตื่นเต้น นะให้ตื่นตัวไว้ให้ระมัดระวังให้ตื่นตัวไว้แต่อย่าไปตื่นเต้นกับมัน แล้วถึงหมาน้อยไม่อธิบายเนี่ยนะพอจับปั๊บเนี่ยตามรายการผมมาตลอดเนี่ย ผมพูดมาก่อนหน้านี้ตั้งไม่รู้กี่คลิปแล้วว่ามันจะจัดฉาก มันจะสร้างสถานการณ์โครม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 อยู่นี่นะอันนี้ผมไม่ได้ไปตำหนิติเตียนหมาน้อยนะเรื่องที่ประกาศแสดงจุดยืนแสดงคือหมาน้อยเนี่ยเขามีบุคลิกของเขานะไปพูดอย่างนั้นมันเข้าทางเขาแม่งมันไม่ได้มีพูดยังไงก็เข้าทางมันเพราะว่ามันบิดเบือนตลอดไม่มีอาวุธมันก็ยัดให้นะครับไม่ทำอะไรมันก็บอกทำนะ มันวางระเบิดมันก็มาจับไอ้พวกเราที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยท่านไปเห็นนะครับ นะทักษิณเนี่ยนะไม่ได้ทำอะไรเลยมันบอกว่าจะล้มเจ้านะเพราะว่ามันจะล้มทักษิณไง พอมันจะล้มทักษิณพอเจ้าคิดจะล้มทักษิณก็ไปบอกไอ้หมาของเจ้าเนี่ยช่วยกันเห่าว่าไอ้ทักษิณล้มเจ้าไอ้ทักษิณล้มเจ้าจำไม่ได้เหรอ สร้างเรื่องปฏิญญาฟินแลนด์ขึ้นมาสร้างเรื่องทำบุญวัดพระแก้วนะท่านไม่เห็นเลย ถามว่าทักษิณคิดล้มเจ้าไหมไม่ได้คิดล้มเจ้าเลยแต่ว่าเจ้าแม่งคิดล้มทักษิณให้ไอ้เหี้ยเปรมเดินสายด่านั่นแหละนะแล้วก็ให้ไอ้บังสามจิ๋มมายึดอำนาจ ไอ้เราประชาชนนั้นนี้ทำไมเราอ่อนไหวทำไมเราแกว่งกันยิ่งกว่าไอ้นะ ผมไม่อยากจะหลุดเดี๋ยวนะเนี่ยมันแกว่งเหลือเกินนี่ไม่ได้เนี่ยนะดังนั้นยิ่งเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาวันนี้เราอย่าแกว่งครับ ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนะไม่ว่ากลุ่มไหนละอย่าไปแกว่ง ดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยนะพอเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ผมบอกตรงๆเลยว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ติดตามหมาน้อยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าระยะหลังเนี่ยนะผมก็ไม่ได้ไปออกอากาศกับเขา มีคนถามว่าผมเนี่ยไปมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าผมบอกผมไม่ได้มีปัญหา ผมจะไปมีปัญหากับใครล่ะคือผมเนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็นคนกลางที่สุดแล้วนะเพราะผมเรียกร้องให้ทุกกลุ่มร่วมมือกันเพื่อไปล้มระบอบกษัตริย์หรือระบอบเผด็จการราชาธิปไตย ดังนั้นเนี่ยผมจะต้องร่วมมือกับทุกกลุ่มและก็ขอร้องให้ทุกกลุ่มเนี่ยมาร่วมกันดังนั้นผมจะไม่มีปัญหากับกลุ่มใดๆทั้งสิ้น นะครับ ดังนั้นขอบอกกับท่านไว้เลยว่านี่คือความสัตย์จริงผมไม่ได้มีปัญหาไม่ว่ากับกลุ่มหมาน้อยไม่ว่ากับกลุ่มใครต่อใครนะครับไม่มีปัญหากันเลยครับ มีแต่อะไรช่วยกันได้ก็จะช่วยกันนะนี่ก็ต้องบอกกันตรงๆ และในนาทีนี้ก็ขอเรียกร้องให้ทุกกลุ่มเนี่ยนะครับประกาศจุดยืนพร้อมกันว่าระหว่างหมาเจ้าระหว่างไอ้โจรขบฏไอ้เผด็จการนะราชาธิปไตยและไอ้คสช.กับหมาน้อยเนี่ยพวกกูยืนประกาศยืนหยัดต่อสู้ร่วมกับหมาน้อยเว้ย นะประกาศให้รู้กันอย่างเงี้ย นี่ครับวันนี้ถึงต้องมานอนทำรายการอยู่อย่างเนี้ย เพราะไอ้เรื่องหมาน้อยเนี่ยนะมันไปพูดกันเปรอะไปนะและต้องร่วมมือกันสถานการณ์ที่คับขันในสถานการณ์ที่มันเราจะต้องร่วมมือกันร่วมใจไม่ต้องไปคิดหรอกครับนะว่าเขาจะมากล่าวหาว่าพวกเราจะเป็น ผู้อยู่เนี่ยนะที่มันประกาศต่อสู้อยู่ไอ้วงไฟเย็นก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยสุเทพบอกว่าไม่เอาสาธารณรัฐสุเทพเทือกสุบรรณบอกว่าไม่ให้เป็นสาธารณรัฐแต่เราประชาชนเราบอกว่าประเทศนี้เป็นของประชาชนคือเป็นสาธารณรัฐ ความต่างกันอยู่ตรงนี้อย่าไปยึดไม่ว่าสหพันธรัฐไม่ว่าสาธารณรัฐวันนี้เราคือพวกเดียวกันนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีความขัดแย้งกัน และวันนี้เราก็ประสานกับนะ ประสานกับพลังนะอีกหลายส่วนนะครับที่ปไตยแบบมีกษัตริย์นะ แบบอังกฤษแบบญี่ปุ่นซึ่งวันนี้เราได้อันหนึ่งนะครับ ก็คงจะเป็นนะพรุ่งนี้จะพูดถึง3พลังหลักในการเปลี่ยนแปลงนะระบบการปกครองในประเทศไทย พรุ่งนี้เชิญเข้าไปฟังกันนะครับเวลา 10 โมงประเทศไทย วันนี้นะขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับพี่น้องครับ แหมวันนี้หลวงตา ผิดคาดนะครับคือ โห ที่ถ่ายทอดสดน่าจะไม่ค่อย เป็นเรื่องเท่าไหร่นะพี่น้องนะอาจจะกระท่อนกระแท่น โหนะครับถ่ายไปได้แป๊บเดียว แต่ว่าที่ผมอัดไว้ทุกอย่างโอเคนะครับพี่น้องครับ นี่ที่ความจริงประเทศไทยมีปัญหาจริงๆครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ พี่น้องที่ฟังแล้วก็กระท่อนกระแท่นถ้าจับความผมตอนนี้ได้นะครับ ก็ให้ติดตามจาก คลิปที่ผมจะ อัปโหลดขึ้นนะครับ โอ้นี่ ความจริงประเทศไทยไม่ไปเลย ไม่ทราบเป็นยังไงครับสัญญาณนี่ขนาดผมย้ายมาอยู่ที่ หน้าจอเลยนะครับหน้า เราเตอร์ นะครับตัวส่ง Wi-Fi ครับ แต่ว่าเสียงหลวงตามาชัดนะเสียงดังฟังชัดมาก แล้วก็ที่ผมอัดไว้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ก็พี่น้องก็ถ้านะครับ เป็นแฟนของสถานีมหาวิทยาลัยประชาชนห้องสมุดมหาลัยนะครับ ดร.เพียงดินรักไทยมดแดงล้มช้าง เครือข่ายเปลี่ยนระบอบเราเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวก็จะนะครับอัปโหลดให้นะครับซึ่งน่าจะเป็นตัวที่สมบูรณ์นะ แทนตัวที่ถ่ายทอดสดไม่ไหวจริงๆครับตัวถ่ายทอดสด ไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวผมอัปโหลดให้ใหม่ก็แล้วกันนะครับ นะ ก็เอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้พี่น้องครับประเด็นที่อาจารย์ชูพงศ์พูดก็ชัดเจนนะวันนี้นะครับ นะสหายหมาน้อยนี่เป้าหมายคือสู้เพื่อเปลี่ยนระบอบเพื่อเอาอำนาจมาเป็นของประชาชนเพื่อหลักการประชาธิปไตยสมบูรณ์ นะครับพวกเราก็คือแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง นะครับ ก็สนับสนุนกันนะครับช่วยเหลือกันในทิศทางที่ทำได้ไม่ว่าเป็นการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆการให้กำลังใจกัน นะครับการช่วยเหลือกัน แล้วก็นะครับที่สำคัญที่สุดคือต้องทำงานเพื่อจะได้ก้าวไปสู่ นะครับเป้าหมายที่เรามีร่วมกันนะครับเป็นภารกิจซึ่ง ก็คงจะไม่ใช่เบาแล้วครับแล้วก็ต้องอาศัยแรงของพวกเราทุกๆคน นะครับ แหมนี่ไม่ยอมไปพี่น้องแป๊บนะครับ แป๊บหนึ่ง ไม่งั้นเนี่ยจะ ภัยนะครับเครื่องส่งเนี่ยมีปัญหา อ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะครับไปได้สักนาทีนึงก็สีแดงขึ้นอีกแล้วครับตอนนี้ก็เนี่ยยังเป็นแดงอยู่ แล้วก็น่าจะกระท่อนกระแท่นอยู่หลายครั้งนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวนะครับก็ นะค่อยเจอกันใหม่โอกาส นะครับพุทธกับอิสลามเนี่ย ศึกษาเรื่องนี้มาระยะหนึ่งนะครับเห็นว่าเป็นเรื่องซึ่งมีการบาดลึกกันเข้ามา เพราะนั้นเนี่ย